สวัสดี เราชื่อตุ๊กติ๊ก เราเป็นแค่มนุษย์เงินเดือน แต่เราทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ และอาชีพที่สองของเราก็คือการเป็นแม่ค้า เราใช้เวลาหลังเลิกงานในการทำอาชีพนี้ ก่อนหน้านั้นเราขายมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ขายครีม ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และล่าสุดผันตัวเองมาขายป๊อปคอร์นจ้า เซตนี้ที่เราสั่งมาจะได้ป๊อปคอร์น 4 กิโล แล้วก็จะมีถุงแบบนี้มาให้แพ็คเองนะคะ แต่ที่เราประทับจิตประทับใจมากที่สุดก็คือ เราได้สติกเกอร์โลโก้ที่เป็นแบรนด์ของเราเอง เราขายป๊อปคอร์นอย่างนี้มาประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ รายได้ตกเฉลี่ยต่อวันก็จะอยู่ที่ประมาณ 300-400 เดือนหนึ่งก็พอค่าผ่อนรถวีออสอยู่เด้อแก เราเริ่มต้นจากการรับออเดอร์จากคนในออฟฟิศ แล้วก็เราอาศัยอยู่ตามกลุ่มหมู่บ้าน ป๊อปคอร์นเซตที่เราสั่งมาขายตอนนี้มีโปรราคาจะอยู่ที่ประมาณ 999 สามารถไปตำกันได้ที่เพจโรงงานขายส่ง